โอ อนุชิตโพสต์แล้ว ดาราอาวุโสวัย 83 ยังขับรถมาทำงาน คุณแม่สตรองมาก คงรู้จักกันดีนะคะสำหรับนักแสดงอาวุโสอย่างคุณแม่น้ำเงินบุญหนัก ที่ตอนนี้ไม่ค่อยได้รับงานเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ซึ่งปัจจุบันคุณแม่มีอายุ 83 ปีแล้วค่ะ แต่เรื่องความแข็งแรงความสดใสยังคงมีอยู่เหมือนเดิม ล่าสุดนักแสดงมากฝีมืออย่างโอ อนุชิต ได้มีโอกาสได้เจอคุณแม่น้ำเงิน โดยโอก็ได้ไปพูดคุยอัปเดตเรื่องราวชีวิต พร้อมแชร์ภาพคู่สุดอบอุ่น พร้อมระบุข้อความว่า งานเมื่อวันก่อน เจอคุณแม่น้ำเงินบุญหนักด้วยครับ ปัจจุบันคุณแม่อายุ 83 ปีแล้ว ขับรถมาทำงานคนเดียวจากที่พักแถวแถวรัชดา เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ว่า ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆ จะไปไหนมาไหนคนเดียวก็ได้ ยิ่งโอคงไม่มีลูก ก็แสดงว่าคงไม่มีหลาน จะไปไหนมาไหน ก็คงลำพังตัวคนเดียว โอชอบเวลาเจอนักแสดงอาวุโสมากๆครับ บอกไม่ถูกว่าทำไม จะตื่นเต้นมากๆ พ่อแม่แม่จะชอบอวยพร โดยที่เราไม่ต้องร้องขอ รู้สึกดีและอบอุ่นมากๆครับ #โออยากเล่าให้ฟังเฉยๆ คุณแม่น้ำเงินบุญหนัก ยังคงแข็งแรงสดใสเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ